น้ำส,สารที่พบเห็นได้ทั่วไปเป็นองค์ประกอบที่มากที่สุดในร่างกายของสิ่งมีชีวิตถึง70%ของน้ำหนักตัวและเมื่อน้ำเป็นส่วนประกอบที่มีจำนวนมากและมีความสำคัญในการดำรงชีวิตในญี่ปุ่นจึงมีการวิจัยเกี่ยวกับน้ำที่ผ่านสภาพแวดล้อมต่างๆดรมาซารุอิโมโตะได้ทำการวิจัยเรื่องของน้ำภายใต้สภาพแวดล้อมต่างๆกันในโครงการวิจัยที่เรียกว่า หาดโอวอเทอร์ <Hard> หลังจากรวบรวมน้ำจากที่ต่างๆมาทำการทดลองโดยให้สภาพแวดล้อมต่างๆกันแล้วนำน้ำนั้นมาแช่แข็งจนได้เป็นผลึกน้ำแข็งในรูปแบบต่างๆโดยทำการทดลองในห้องเย็น5องศาเซลเซียสหยดน้ำตัวอย่างที่ได้บนจานที่ทำจากน้ำแข็งแห้งแช่เย็นไว้2ชั่วโมงแล้วถ่ายภาพผลึกด้วยกล้องไมโครสโคโปความเร็วสูง กำลังขยาย2 0 0ร้อถึงห้าเท่าและรวบรวมผลของผลึกน้ำไว้กว่าหมื่นภาพทำซ้ำๆหลายๆครั้งจนได้ข้อสรุปซึ่งเราเรียกว่า Message from Water จากการทดลองโครงสร้างของผลึกน้ำที่สะอาดจะอยู่ในรูปหกเหลี่ยมมาตรฐานจากการสังเกตผลึกพยายามที่จะคงรูปทรงมาตรฐานนั้นให้ได้มากที่สุด นี่คือภาพผลึกน้ำที่ทำการทดลองผ่านสภาพแวดล้อมต่างๆกันการทดลองนี้นำเอาตัวอย่างน้ำผ่านเสียงเพลงแบบต่างๆทิ้งไว้หนึ่งคืนเพลงล็อกเป็นเพลงที่รุนแรงอยู่ดันเนื้อหาค่อนไปในทางลบโครงสร้างผลึกน้ำที่ได้พบว่ามีการแตกตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยดูเหมือนว่าน้ำมีการตอบสนองเชิงลบกับเสียงประเภทนี้ ผลึกน้ำที่ได้จากการทดลองผ่านเนื้อเพลงที่มีเนื้อหาแนวอําลาครับจะเห็นว่าผลึกมีการแยกตัวออกจากกันอย่างชัดเจนนี่คือผลึกน้ำที่ผ่านการเปิดเพลง p อ p ซึ่งเป็นเพลงที่ฟังสบายๆผลึกน้ำช่วงแรกจะเป็นรูปหกเหลี่ยมแล้วก็ค่อยๆกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่หลังซึ่งชี้ให้เห็นว่า แม้เพลงที่ฟังสบายก็ไม่สามารถก่อให้เป็นผลึกที่สวยงามได้การทดลองผ่านคำพูดนะครับโดยเราทดลองพูดกับน้ำทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนขวดแรกเราพูดว่าขอบคุณพบว่าโครงสร้างของผลึกน้ำเรียงตัวเป็นผลึกที่สวยงามส่วนขวดที่สองเราพูดว่าไอ้โง่พบว่าผลึกแตกตัวดูคล้ายกับการเปิดเพลงล็อกให้กับน้ำมากครับนี่คือการเปรียบเทียบผลของน้ำ ระหว่างขวดที่ใช้คําพูดว่าจงทํากับอีกขวดหนึ่งเราใช้คําเชิญชวนว่าทํากันเถอะเราจะเห็นว่าการใช้คําสั่งส่งผลให้ผลึกเรียงตัวกันไม่ดีเท่าคําเชิญชวนนี่คือการทดลองโดยขวดน้ํำวางไว้บนรูปภาพและข้อความขวดนี้เราแปะที่ด้านข้างว่าสวยงามส่วนขวดนี้คือขวดที่เขียนด้านข้างว่าน่าเกลียด นี่คือภาพผลึกน้ำที่วางไว้บนภาพเด็กที่ยิ้มแย้มส่วนอันนี้คือภาพผลึกน้ำที่วางไว้บนภาพเด็กที่ไร้เดียงสาและนี่ก็คือการทดลองโดยผ่านเสียงสวดมนต์ภาพผลึกน้ำที่ได้ก่อนการทดลองจะเห็นว่าน่ากลัวครับเพราะผลึกก่อตัวเป็นรูปหน้าคนที่เจ็บปวดแต่หลังจากผ่านการทดลองสวดมนต์เป็นเวลาต่อเนื่องผลึกน้ำสวยงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราไม่เคยเห็นภาพผลึกน้ำที่ให้ความรู้สึกรุ่งโรจน์เท่านี้มาก่อนเลยครับจากการทดลองของดรมาซาุอิโมโตะจะเห็นได้ว่าคําพูดตัวอักษรเสียงเพลงรูปภาพที่ดีและงดงามล้วนแล้วแต่มีผลทําให้ผลึกน้ําสวยงามสว่างสวยขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงที่เกิดจากการสวดมนต์นั้นมีผลทําให้ผลึกน้ําเปลี่ยนแปลงสวยงามสว่างสวยัย ดูแล้วงวดงามแฝงไว้ด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดดังนั้นการสวดมนต์บ่อยๆจึงมีผลทําให้น้ําในร่างกายของเราซึ่งมีมากถึง70%สว่างสวยงวดงามมากยิ่งขึ้น